สวัสดีครับผม วันนี้ก็จะเป็นการส่งลูกกุ้งกันนะครับ ซึ่งเพื่อนๆคงจะสงสัยกันใช่ไหมล่ะว่า เราเนี่ยจะนับจำนวนลูกกุ้งยังไงให้ได้ตามปริมาณที่ต้องการในเมื่อลูกกุ้งมันเยอะมากๆแบบนี้นะครับ เราจะนับยังไง โดยเราเนี่ยจะใช้ช้อนนี่นะครับที่พี่หมอกตักอยู่นะครับ โดย 1 ช้อนเนี่ยจากที่เราไปตักสุ่มมาแล้วนะครับ ก็ 1 ช้อนเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 2,100 ตัวนะครับ ซึ่งจำนวนถังที่เราจะใส่เราก็ใส่ 8 ถังนะครับ ซึ่งลูกกุ้งเนี่ยเราก็จะตักอยู่ที่ประมาณ 14 ช้อนต่อ 1 ถัง เราก็จะเอา 14 ไปคูณ 2,100 นะครับ เราจะได้จำนวนปริมาณต่อถังนะครับ นี่แต่พี่หมอกของเราก็กำลังตักอยู่นั่นเองนะครับ หลังจากตักลูกกุ้งเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะนำลูกกุ้งเนี่ยไปใส่ในถังขนส่งได้เลยนะครับ และเราก็จะต้องมีการสุ่มตักนะครับ เพื่อนับจำนวนลูกกุ้งของเราเนี่ยว่ามีจำนวนตามปริมาณตามความต้องการหรือไม่นะครับ ถ้าขาดเราก็เติมนะครับ ถ้าเกินเราก็ให้ฟรีไปเลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ